อร่อยไหม
ป๊าป๊า เบื่อจังเลยอยากออกไปข้างนอกหรอ
กายจะไปไหน
เที่ยวต่างประเทศก็ได้ยังไงก็ได้ของอร่อยอร่อยไปกินน้ำเย็นเย็นแล้วก็ไปถ่ายรูปเท่ๆ
แต่จะออกไปได้ยังไงอะช่วงนี้อย่าลืมนะว่าโควิดมันระบาดอยู่
แต่กายอยากไปอ่ะ
อ๋อ ป๊าป๊างั้นเรามาจัดบ้านของเราให้มันเป็นคาเฟ่เก๋ๆดีไหมคะ
ปาว่าก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวมาม้ากับน้องเกดนะจะจัดการเรื่องทุกอย่างในครัวเองส่วนป๊าป๊ากับน้องกายนะคะก็ช่วยจัดการบ้านเราเนี่ยให้มันเป็นคาเฟ่สวยๆละกัน
อืม อืมได้อยู่นะได้อยู่นะ พวกขนมเนี่ยมันยากอยู่นะหม่าม้าจะไหวเหรอ
สบายๆนะป๊าป๊าเชื่อมือมาม้ากับน้องเกรซเถอะส่วนป๊าป๊ากับน้องกายอ่ะไปจัดการแปลงสวนของบ้านเราเนี่ยให้มันสวยสดงดงามแล้วกันค่ะ
อืม ไปไปดีกว่าไปไปเลยไป
มาม่าคะมาม่าจะให้หนูช่วยทำขนมหรือว่าช่วยเพิ่มความวุ่นวายคะ
ก็ต้องเอามาช่วยสิคะ
แต่ว่าเมนูในคาเฟ่อะมันดูยากทั้งนั้นเลยนะคะ
ไม่ต้องกลัวค่ะมาม่ามีตัวช่วยนี่เลย Best Foods Squeezy
แล้วมันช่วยยังไงคะ
ก็ Best Foods Squeezy เขามี2รสอร่อยทั้งรสสตรอเบอรี่และก็รสส้มใช้ง่ายมากสะดวกสุดๆแถมยังได้ความอร่อยจากผลไม้เน้นๆอีกด้วยแค่บีบๆนะคะก็ได้ทานของอร่อยแล้ว
งั้นแสดงว่าหม่าม่าก็แทบไม่ต้องใช้มีดหรือเลอะมือเลยนะคะ
ใช่ค่ะและหนูนะคะยังสามารถพัฒนาจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ต่อยอด create เป็นเมนูใหม่ๆได้อีกเยอะแยะเลยค่ะ
โหดีเลยค่ะหม่าม่างั้นวันนี้หนูจะช่วยหม่าม่าสุดฝีมือเลยค่ะ
ดีมาก
เราจะทำคาเฟ่ตรงไหนดี
ป้าว่าตรงเนี้ยมุมมันก็สวยดีนะแค่เดี๋ยวเราย้ายของพวกเนี้ยที่เกะกะอยู่ออกไปเรามีโต๊ะที่เป็นสวนหน้าบ้านเนาะกับเก้าอี้สนามเนี่ยเดี๋ยวเรามาตั้งตรงนี้แล้วเรียนเป็นคาเฟ่กัน เอาตรงนี้ตรงนี้นะไปเก้าอี้เรา สุดยอดมากลูกตอนนี้สถานที่เราเสร็จแล้วว่าแต่ว่าขนมและเครื่องดื่มเป็นยังไงนะ
พร้อมหรือยังนะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำขนมกันเลยดีกว่าค่ะเก๊
จัดไปเลยค่ะหม่าม่า
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขนมกันก่อนดีกว่านะคะขนมที่เราจะทำในวันนี้ก็คือ strawberry mont blanc แล้วก็ Organge Mont Blanc ค่ะเริ่มต้นในการตัด butter cake เป็นฐานให้ได้ขนาดตามที่ต้องการต่อด้วยการตีวิปปิ้งครีมผสม Best Foods Squeezy เพื่อให้ได้รสชาติที่หอมกลมกล่อมหยดสีผสมอาหารอีกสักนิดเพื่อให้ได้สีสันที่สวยงามยิ่งขึ้นจากนั้นตัดแต่งสตรอเบอรี่และส้มแล้วนำไปวางบนฐานเค้ก เสร็จแล้วก็บีบวิปปิ้งครีมให้ใช้หัวบีบที่บีบออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้เลย ตกแต่งด้วยผลไม้เพิ่มความสวยงามอีกนิด แค่นี้ก็น่าทานแล้วใช่ไหมล่ะ เครื่องดื่มแก้วแรกที่เราจะทำนั่นก็คือนมสดสตรอเบอรี่สไตล์เกาหลี แค่บีบ Best Foods Squeezy Strawberry ลงไป จากนั้นก็อัดน้ำแข็งให้เต็มแก้ว แล้วก็เติมนมสดรสจืด จากนั้นก็แต่งหน้าด้วยวิปปิ้งครีมฟูๆ แล้วจบด้วยการวางสตรอเบอรี่สดลูกใหญ่ๆลงไปทั้งลูก แค่นี้ก็ได้เมนูเก๋ๆที่ใครๆก็ต้องร้องว้าวเลยล่ะ เครื่องดื่มอีกแก้วนั่นก็คือ choco orange ขั้นแรกนะคะ เราจะชงช็อกโกแลตโดยใช้ผงโกโก้ 2 ช้อนชา ผสมลงในน้ำร้อน 80 ml จากนั้นเติมนมข้นหวานอีก 3 ช้อนชานะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ให้เย็น เสร็จแล้วเนี่ยเรามาบีบ Best Foods Squeezy Orange ลงไปที่ก้นแก้ว แล้วก็อัดน้ำแข็งให้เต็มแก้วเหมือนเดิม จากนั้นเติมนมสดลงไปนิดๆ แล้วก็ราดช็อกโกแลตที่เย็นแล้วตามลงไป แค่นี้เราก็ได้เครื่องดื่มอีกแก้วที่อร่อยลงตัวแล้วล่ะค่ะ
โอ้โหหมาขายเยอะแยะไปหมดเลยมีอะไรบ้างคะเนี่ย
นี่นะคะก็จะมีนมสดสตรอเบอรี่สไตล์เกาหลีนะคะ อันนี้ก็คือ choco orange นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น strawberry mont blanc แล้วก็ Organge Mont Blanc ค่ะ
โอ้โหน่ากินไปหมดเลย แล้วมันจะหวานเลี่ยนไหมคะเนี่ย
ป๊าป๊าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่า Best Foods Squeezy นะคะ เขาทำจากผลไม้แท้ น้ำตาลน้อยนะคะ ที่สำคัญเป็นสีธรรมชาติ เพราะฉะนั้นทุกคนนะเขาจะทานได้แบบคุณค่าทางอาหารเต็มๆเลยค่ะ
ว้าวงั้นทานเลยนะ
จัดไป
ลุยเลยกาย โอ้โห
นี่
ชิมเลยแล้วกันค่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ขอลองชิมอร่อยมากเลย
เป็นไงบ้างคะ หวานเกินไปไหม
กำลังดีเลยค่ะหม่าม้า
เห็นไหมล่ะ
เค้กนี่อร่อยมาก บอกเลยแบบมันได้รสส้มนะแบบมีเนื้อนิดๆด้วยอร่อย
ขอหน่อย
อ่ะน้องกายลองกินดูครับ
อร่อยไหม
ป๊าป๊า เปื้อนหมดเลย
อุ้ยหล่น
สนุกไหม
งั้นเดี๋ยวครอบครัวเราขออนุญาตไปกินก่อนนะคะอ่ะวันนี้ลาไปแล้วใครอยากทำคาเฟ่แบบนี้ก็ลองดูนะคะอ่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย